ท้าวอันหนึ่ง คนเอิ้นลาวว่าเซียงยาน เป็นคนเมืองธานีพุ้นละ เซียงยานได้ยินชื่อเสียงเรียงนามของเซียงเมี่ยง ว่าเป็นคนฉลาด มีปัญญาหลักแหลมไหวดี บ่มีผู้ใดตั๋วได้ บ้า เซียงเมี่ยงก็เป็นเซียง เฮาก็เป็นเซียง เซียงคือกันนี่ละ สิไปตั๋วเซียง
เซียงยานคิดจั่งซั้นแล้ว ก็เลยออกเดินทางจากเมืองธานีมาเมืองทวารี สิมาตั๋วเซียงเมี่ยงว่าซั่นเถาะ เซียงยานลาวเอาบักน้ำเต้าแห้งที่เอาในออกหมดแล้ว มาตดใส่เด้ ตดเหม็นๆ ใส่กระบอกน้ำเต้า แล้วก็อัดไว้ เตรียมสิเอากลิ่นทิพย์เจ้าของไปให้เซียงเมี่ยงดมนั่นล่ะ
พอมาฮอดเมืองทวารี ก็ถามหาเซียงเมี่ยง บอกว่ามีธุระด่วนกับเซียงเมี่ยงพะนะ คนที่ฮู้จักเซียงเมี่ยงก็บอกว่าตอนนี้เซียงเมี่ยงบ่อยู่บ้าน ลาวออกไปนาว่าซั่น แล้วก็ซี้บอกว่านาเซียงเมี่ยงอยู่ทางพู้น เซียงยานลาวก็บ่เคยเห็นหน้าเซียงเมี่ยงเนาะ พอได้ข้อมูลแล้วก็ย่างไปตามทิศทางที่ชาวบ้านซี้บอก เพื่อสิไปหาเซียงเมี่ยง
ย่างออกท่งไปโดนเติบ
จนมาเห็นผู้ชายคนหนึ่ง ก็คือเซียงเมี่ยงนั่นละ กำลังปั้นคันแทตับๆ อยู่
อ้าย อ้าย นาเซียงเมี่ยงอยู่ไส เซียงเมี่ยงสังเกตเห็นท่าทางบ่ค่อยน่าไว้ใจ แถมยังมาถามหาเจ้าของอีกต่างหาก ก็เลยว่า นาเซียงเมี่ยงว่าติ พู้นอยู่พู้น เซียงเมี่ยงซี้ไปนาเจ้าของที่อยู่อีกฟากหนึ่ง แล้วก็ถามต่อว่า เจ้ามีธุระหยังสำคัญกับเซียงเมี่ยงติ
แม่นละ ข้อยมีธุระสำคัญสิประลองปัญญากับเซียงเมี่ยง ประลองแบบใดล่ะ บอกได้บ่ บ่ได้ประลองอิหยังหลายดอก แค่สิเอาตดมาให้เซียงเมี่ยงดมซื่อๆ ดอกนะ เขาลือกันว่าเซียงเมี่ยงเป็นคนหัวดี ทันคน เจ้าสิมาตดให้เซียงเมี่ยงดม เซียงเมี่ยงสิหลงกลดมให้เจ้าง่ายๆ ซั่นบ่ โอ้ย ข้อยก็บ่โง่ปานนั้นดอก ข้อยวางแผนมาเรียบร้อยแล้ว นี่ นี่มันอยู่ในนี่ ข้อยสิตั๋วให้เซียงเมี่ยงดมกลิ่นที่อยู่ในนี่ เซียงยานยกน้ำเต้าขึ้นเอามือซี้ โอ้ แจ๋วแจ๋ว เต้านี่ก็หัวดีคัก คันกลิ่นตดยังอยู่ เซียงเมี่ยงต้องเสียทีแน่นอน แต่ว่าเจ้าตดใส่ไว้แต่ดนแล้ว กลิ่นตดมันสิยังบ่ล่ะ บ่แม่นมันระเหยออกหมดแล้ว
เซียงยานก็เปิดจุกออกลองดมเบิ่งอีก เหม็นตึบวาหนึ่ง ยังอยู่ ยังอยู่อ้าย ตดเจ้าคือสิเหม็นคักเนาะ ตดข่อยนี่สุดยอดแล้ว ข่อยเตรียมมาสำหรับเซียงเมี่ยงโดยเฉพาะเลย เดี๋ยวข่อยสิฟ้าวไปหาเซียงเมี่ยงก่อนเด้อ
บ่ต้องไปดอก ข้อยนี่ล่ะคือเซียงเมี่ยง ตัวจริงของแท้แน่นอน แปว <laughs> เซียงยานมึนตึบ เป็นจั่งใดล่ะ ได้ดมตดเหม็นๆ เจ้าของ คือสิมีแฮงดีเนาะ เซียงยานก็แพ้ปัญญาเซียงเมี่ยง เสียทีเซียงเมี่ยงถึงได้ดมตดเจ้าของพร้อม สะละละละ